ที เอ็น เอ็น เอฟ ซี ครับรายงานตัวได้เลยนะครับ
โหร้อนน่าดูเลยอากาศสุดยอดเลย
นี่ถ้าไม่มีเกมพายุไปสนามนู้นแล้วสองสนามข้างในแล้ว
อ๋อ ร้อนจริงโห
มันร้อนกับนี่ด้วย
อืม
มันระอุขึ้น
บอลหญ้าเทียมนะ
ไหนๆทำราคาเนี่ยทำให้หมดนะ
เออ
เดี๋ยวเครื่องเสียนานๆเด็กตีนพองหมดแล้ว
<laughs>
สลับแดนสลับแดน สีเหลืองเล่นบอล
เขายิงไกลเลยฮะโอ้โหเกือบฮะ ไม่บังบอลเลยฮะ อ่าเขาทักทายก่อนเลยนะผมขอไลฟ์สนาม นี้นะฮะ ไหลขึ้นพระเจ้ามอสเจ้ามอสโยนยาวมาเลยฮะ ฟิล ไอ้ยามิดฟิลครับ ติดเจ้ามอสนะ เจ้ามู่ มู่ เอายังไงฮะเจ้าพัด เรียบร้อยเลยฮะหนึ่งศูนย์นะ โดนนำแล้วครับ อุ้ยวันนี้เกือบเข้าฮะ แต่เจ้ามอสเจ้ามู่ ยิงไกลโอ้โหเขาประตูเขาก็ดูไม่ค่อยจะเป็นเหมือนกันนะ พัด นี่ฮะ นี่เจ้าก้าวเตะบึ้มยาวมาเตะเจ้ามอส พัด ยูโร ยูโรพลิกได้ยังไงยิงโอ้ไม่เข้าวะลูกนี้
เพชรเลยเพชรเลยเพชรเลย เดินสูงเลยมอสเดินสูงเลยปล่อยพัดเลยมอสมอสขึ้นมาเลยปล่อยพัดเลย
โยนมา มอส ยิงไกลมู่ อ้าวยิงติดตะข่ายฮะ
พัด พัดเลยไล่มาขึ้นมาเลย เราตามหน้าแพ้สิบลูกแพ้เดียวมีค่าเท่ากัน
มิดฟิลด์ฮะ มิดฟิลด์โยน ออกไหมฮะออกฮะ คอนเนอร์ฮะ
ฝั่งขวาที่มู่ฝั่งขวาใคร
อย่างได้อยู่ฟิลจิ้ม ให้พัดพัดเบิ้ลยอด ไม่เข้าฮะ เขาเตะแป๊กๆมา อ่าจะพัดสกัดได้ฮะ
ยูโรยูโรยูโรไม่มีประโยชน์ลูกไปยิงกับประตูเลย ยาวๆเลย เราจะลงมาอีก ป้องเดี๋ยวจอดเลยลูก ยูโรไปเลยยูโร
อ่าจะมุ่งมามุงได้เขายิงไกล โอ้ยเกือบฮะ จะมอส ให้กัน จะพัดจะพัดแทงติด ฟิลโม่ โม่ จะมอส เขาไหลบอลเข้ากลางอย่าจ้องนะเดินเลยฮะอย่าจ้อง
พัดพัดทำยังไง ให้ก้าวคืนให้แล้วกันคืนให้ก้าวแล้วเตะ เร็วเร็วเร็วเราตามอยู่ก้าวพร้อม
ให้ยูโรโอ้ยูโรโดนเตะฮะ เฮ้ยมันมั่นใจหน่อยมอสลูกยิงอ่ะ ไหลประตูอย่างเดียวเลย ไหลประตูอย่างเดียว เอ้ยโอ้โหอาจารย์
ให้มันหลากหลายลูกไม่เป็นไร
โยนยาวมาเจ้าหมอสกัดได้
อย่าจ้องลูกอย่าจ้อง
ให้ยูโรไม่ถึงอะ ยิงไกลเจ้าก้าวบอกสบายฮะตรงนี้
ไม่มีใครสนับสนุนยูโรเลยลูก พัดยาวเลยพัด
อ๋อ โยนมา เอายูโรไม่มีคนช่วยยูโรต้องฉายคนเดียวฮะ ยูโร เจ้ามอส เจ้ามอสยิงไกลเรียบร้อยเลยโอ้โหไม่เข้าตรงนี้ โอ้โหไม่เข้าอะ โอ้โหบอล โอ้เลยเจ้า สวยฮะไปแล้วเจ้าอิง อิงยังไง ดีฮะคืนไปครับ บอลปุ้มยาวมาเจ้าอิง
เพชรเลย เพชรเลยเพชรเลย ไอ้พัดเดินเลยพัดพัดเดินเลย
โอ้โหเขาเตะสกัดอย่างเดียวครับตอนนี้
ยาวพัดยาว ไป ไปเลยสามนาทีไปมา ยาวเลย
เออยังไงฮะ
เดินคู่เลยเดินคู่เลย เดินคู่เดินตัวเลยไม่ต้องสนใจเดินคู่เดินตัวเลย เฮ้ยเล่นตรงกลางเห็น อยู่หน้าเขาอยู่หลังเขา เห็นเห็น เห็นเก็บกลางเห็น ยาวเลย
ยังไง นี่เดี๋ยวจะจะมอสนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรใช่หมดเลยมาหมดเลยมาหมดเลยมาหมดเลย เฮ้ยเฮ้ยพัดพัดพัด ช้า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 มาดูช่วย
เดียวหน้าประตู
หมดเลยช่วยมายิงเลย
เล่นเลย หายโอ้โหไม่เข้าอะ
เลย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 พัดพัดพัดไม่ต้อง พัดบีบเลยบีบเลย
เจ้ามอส
จบจบ
โอ้ยจาน มอส
ไม่มีอะไรเสียแล้วไปขึ้นแล้วเร็ว
ไอ้มอส
ไป เร็วดิ เสียแล้วมันขึ้นไปหมด เร็ว เร็วเวลาหมดแล้วขึ้นไปหมด เวลาหมดแล้ว พัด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 รอแถวสอง
หายอ่ะ
ขึ้นมาดิเว้ย
ไอ้เหี้ย ฉลากให้เหรอ
เฮ้ยเสาเสาเสาเอ้า
เออตามมา สุดยอดเลย ใช่ได้ให้มันยิง มัน